เคยสงสัยไหมว่าในจักรวาลกว้างใหญ่ยังมีดาวเล็กๆที่ซ่อนเรื่องราวมหัศจรรย์อยู่ วันนี้เราจะตาม gnome ตัวเล็กไปผจญภัยในดาวที่เต็มไปด้วยปริศนาและสิ่งประหลาด นี่คือ samorost 1 ตัวอะไรอะไอ้นี่ตัวอะไรอะ มันน่าทำอะไรเนี่ยหรอแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค เกมนี้นะคะ ชื่อว่าเกม samorost ถ้าอ่านผิดขออภัย เป็นเกม samorost 1 นะคะ มันมีหลายฉาก เอ้ย ไม่ใช่หลายฉาก <laughs> หลายภาคนะคะ เป็นเกมแนว point and click puzzle adventure อะไรอย่างงี้นะคะ เราจะเล่นเป็น gnome ตัวเล็กๆ อยู่ไหน gnome เราอยู่ไหน เห็นแต่ไอ้นี่ นั่ง โอ้โห เป่าไฟ โอ้โห เรียบร้อย ทำอะไรก็ไม่รู้ คือดาวของเราเนี่ย ถูกยึดโดยสิ่งแปลกประหลาด เป้าหมายของเราก็คือ หาทางช่วยดาวของตัวเอง แล้วก็สำรวจดาวอื่นๆนะคะ ก็คือเราตอนนี้อยู่ในอวกาศนั่นเอง ที่มีตัวอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย กระโดดหยงๆได้ด้วย เอ้า มันจะเดินไป อ๋อ ตัวนี้ไม่เดิน ตัวนี้ล่ะ ไม่เดินเหมือนกัน เต็มเลย ทำอะไรได้ <laughs> เฮ้ย เราเลื่อนได้นี่ เปลี่ยนทิศทางได้ เปลี่ยนทำไม อ๋อ ซูมเข้าซูมออกได้นะคะ ใช้ไอ้ลูกกิ้ง ลูกกิ้งคืออะไร โลออน ไอ้นี่มันทำอะไรได้อะ มันเด่นมากเลยอะ คนนี้คืออะไรอะ เดฟเหรอ อันนี้มันคือกุญแจหรือเปล่า ขอหน่อยค่ะเดฟ หนูขอกุญแจไปไขไอ้หมอนี่หน่อยค่ะ เดฟ โอ้ยเลิกสูบก่อน แต่ว่ากุญแจมันจะสูบได้วะ ทำยังไงอะ เอาโยนทิ้งละ นี่ มันคือกุญแจจริงด้วย แล้วเดฟเอากุญแจมาใช้ทำไมกัน วิ่งได้แล้ว แล้วยังไง แล้วยังไง <laughs> อ้าว อุ้ยมันเป็นคือกระเช้า อ้าวนี่ไงโนมตัวเราอันนี้แหละคนนี้แหละ ไปไหนอะเล่นสกีเหรอคือชิวอะไรขนาดนั้นอะไรดาวโดนยึดคืออะไรอะ
Is in my way.
Is in my way เขาอยู่ในทางของฉันอ๋อนี่ไงตัวนี้มันถึงเดินได้ไปต่อเลยเพื่อน วิ่ไปไหนละ
Go.
โอ้ ตกแรงนะเพื่อน
Hey.
<laughs> นี่คืออะไรอ่ะอุ้ย อ้าว เปล่าหนูเปล่า อ้าว ออกมากินใหม่ <laughs> วิมีคนตกปลา อ้าว ใครอ่ะ <laughs> คุณเป็นใครอ่ะ ได้ปลาแล้วอุ้ยปิ้งปลาแล้ว เฮ้ยเอ้ย จิ้งจก จิ้งจกใครกลัวจิ้งจกบ้าง แต่ว่าสีมันดำปีเลยแล้วทำไมตัวเรามันไม่เดิน
Hey.
<laughs> อ้าวนี่ไงละใครอะ ใครอะกระโดดกัดกระโดดกัดมาเลย เอ้า มันมากินปลา เฮ้ยนี่ได้แล้ว เหมือนมารับเรานะตรงๆ เราต้องกดอันนี้อยู่ไหม มันจะไปกินไอตัวข้างในนี้ไหมลองดูไป อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไม่ทัน <laughs> เรามาที่ไหนมันเหมือนแบบ มันภาพเหมือนจริงมากนะเฮ้ยเลื่อนได้ นี่คืออะไรอะ เหมือนเป็น เขาเรียกอะไรวาล์ว มันไม่ใช่วาล์วอะมันเอาไว้หมุนในตัวนี้อะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าถอยหลัง กลับมาก่อน โอ้นอนซะแล้ว เอาใหม่ เสียเวลามาก นี่อะไร หอยทาก อะไรมันเอากระพริบตา เนี่ยมันกระพริบตา นี่ด้วย What แต่มันกดได้อะงงจุงเบย สายอะไรนี่ เป็นเหมือนภูเขาในจีน What แปลกๆ
Yeah.
โอ้โห กินเข้าไปแล้วต้นไม้งอกดอกไม้งอกงาม แล้วไงต่อ ไอ้ปุ่มนี้มันต้องมีประโยชน์สิวะ อ๋อนี่ไงผึ้งมา มานานยัง เอ้ยบันได ใคร ใครขยับ แกหอยทาก เอ้า นั่งทำอะไร โบกมือทำไมก่อน นี่เหรอเปิดไฟอันนี้ไง อ๋อต้องเปิดไฟให้สัญญาณฝั่งนู้นเหรอ นี่เหมือนกะลามะพร้าวนะคะ ไปเข้ากะลากันสักหน่อย ฟิลแบบกระเช้า กระเช้า กระเช้า นี่อะไรมันกระพริบปิ๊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 บนี่น่ากลัวมากเลย คือภาพโคตรเหมือนจริงยกเว้นไอ้นี่ แต่ตาจริงแน่นอน อะไรวะ อ๋อมีหนอนด้วยอ่ะ อ้า อ๋อ อ๋อ เราเรียกนกมากินหนอน เออออกไม่ได้เหรอ ทำไมวะ What หน้าตาแปลกๆ ต้องเรียกเขามากินหนอนเนาะ เนี่ยเหลืออีกตัวหนึ่ง ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ นี่ ไอ้นี่มันอุดหูทำไม เหมือนมันรำคาญเสียงอะไรสักอย่างมันเลยอุดหูอยู่อ๋อฮูกฮูก อ๋อนี่ไงอาจจะต้องกำจัดหนอนให้หมดก่อนหนอนมันมีเสียง เงี้ย เอ้าไอหัว ไอหัวขวาน ได้ยัง ได้แล้วมันรำคาญหนอนแกก็เปิดเพลงไปดิ ได้ไม่ได้ยินเสียงหนอน ตื่นได้แล้ว อ๋อ ตื่นกลางคืนแล้ว เอ้าไม่ตื่นเหรอ <laughs> ดีดเลยดีดเลย <laughs> นึกว่าแบบว่าเสียงเพลงกลางคืนแล้วมันจะไอ้นี่มันจะตื่นขึ้นมาเอาเปล่าต้องมันๆหน่อยไอเราก็ตอนกลางคืนก็อยากหลับเหมือนกันนะเนาะ นิ่งๆหน่อยจะตุยแล้ว มีมดด้วยอ่ะ เปิดปิดได้ด้วยอะ นี่ใครอะตัวกินมดนี่ ใช่ไหม นี่ไงกินมดสิ กินมดสิไม่ใช่กินเรา <laughs> พระเจ้า ถุยทิ้งด้วยแล้วกินเราทำไม อาจจะต้องรอมันกินมดก่อน กินมดแล้วก็อิ่มแล้ว กินมด เอ้ามันไม่เห็นกินมดเลย มันกินเรานี่มันรอกินเรา ปิดเลยไม่ต้องกิน ไม่สิต้องให้มันกินมดไม่ใช่ เรากินมดก่อนอันดับแรกอะ ลองกินมดก่อนป่ะแล้วเราค่อยเดิน นี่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 ได้ได้ได้เออ เกือบด้วยกินเนี่ยกินแล้วถุยกินแล้วก็ถุยยังจะกินแล้ว ไม่เลิกกินสักที นี่ปิดเลยไม่ต้องกิน น่าจะเป็นรหัสอ๋อนี่ไงใช่ไหม โอ้ชิว <laughs> ภาพมันคือแบบ reality เปิดไฟ มืดกลัวผี เหมือนเครื่องยนต์อะ Q เท่ากับ50 Q เท่ากับ50นี่ ได้ยัง ได้แล้วนี่ อ๋อนี่ไง ไอตัวนี้มันนั่งนิ่งมาก ขี้เกียจเวอร์เหมือนใครวะ สัญญาณแล้วสัญลักษณ์นี่คืออะไรไฟฟ้าแรงสูงอะ นี่ไงเราจะมาช่วยดาวของเรายานดาวไม่รู้อะ มันเหมือนที่อยู่อาศัยอะเราควรเรียกว่าดาวแต่ว่ามันมีอาวุธอะมันน่าจะเป็นยาน นี่ก็คือเดินทางมาตั้งไกล เพื่อมาเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับทิศทางยานไม่ให้ชนกับ อะไรก็ไม่รู้ มันกำลังจะยิงเราไว้ตอนแรกอะ ไหม อ๋ออันนี้คือดาวเรา อ๋อ อันนี้คือดาวเรานะคะเมื่อกี้เราอะส่องไปเห็นว่าจะมีอะไรก็ไม่รู้มาชนเราเราก็เลยเดินทางไปที่ไอ ยานหรือดาวลำนั้นอะดาวลำนั้น ดาวดวงนั้นยานลำนั้นเพื่อที่จะเปลี่ยนทิศทางไม่ให้มันมาชนนะคะเกมนี้ตั้งแต่ปี 2003 นะคะ remaster ตอนปี 2021 ก็คือเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ แล้วการผจญภัยของโนมตัวน้อยก็พาเราไปเห็นความมหัศจรรย์ของดาวเล็กๆทุกสิ่งรอบตัวแม้จะเล็กแต่ก็เต็มไปด้วยความลึกลับและความน่าทึ่งถ้าอยากตามเขาไปต่ออย่าลืมกดติดตามไว้เพราะการเดินทางยังไม่จบและดาวดวงต่อไปรอให้เราค้นพบอยู่